โย่หวัดไม่ดีคนกันเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม PPMOS กับเกม สลาฟซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับไม่รู้จักว่ามันคือเกมอะไรนะ คือบอกเลยเกมนี้เขาไม่ได้จ่ายกูนะกูแค่อยากเล่นเฉยๆครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเล่นกันเดี๋ยวผมขออธิบายว่าวิธีการเล่นแล้วกันนะอ่ะนี่ครับ ง่ายๆครับคือในเกมสลาฟเนี่ยจะมีแบ่งไพ่แบบจากเทพกับไปกระจอกแล้วกัน อ่าเอาเริ่มจากกระจอกก่อนไพ่ที่กระจอกคือเป็นไพ่ที่มีตัวเลขก็คือเริ่มจากสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็แล้วก็แจ็คแหม่มคิงเอก็คือเอทแล้วก็สองนะครับผมนะก็คือสามคือกระจอกสุดเลขสองคือเทพสุดส่วน อ่ามันจะมีแบบ ดอกครับดอกอ่าสัญลักษณ์ดอกก็คือนี้ครับอันนี้คือดอกจิกข้าวหลามตัดแล้วก็ใจหัวใจแล้วก็โพดำนะ ก็คือถ้าคุณมี อันเนี้ยมีดอกจิกสมมติคุณมีสองดอกจิก อ่ะนะ ไพ่ที่จะสามารถชนะสองดอกจิกได้คือสอง สองข้าวหลามตัด ไพ่ที่สามารถชนะสองข้าวหลามตัดได้คือสองหัวใจอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยครับโอเคไม่ไม่งงนะอ่ะต่อไปเป็นการลาลงไพ่เดี่ยวไพ่คู่นะไพ่เดี่ยวก็คือลงไพ่ใบเดียวก็คือสาม เราก็หน้าที่เราก็คือเราเราต้องลงลงไพ่ต่อ จากสามเนี่ยก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว่ากันไปนะครับผมนะแล้วก็จะมีไพ่ตองไพ่ตองเอาไว้แบบเหมือนเป็น อันตินะอันติไว้สู้กับไพ่เดี่ยวครับปึ้งครับอืมตองสองคือไพ่ใหญ่สุดนะคือไม่มีใครสามารถชนะไพ่ตองสองได้ต่อไปเป็นการลงไพ่คู่คือสาม คู่สาม ตอนถ้าเกิดเรามีคู่สี่ก็ลงได้ครับเพราะเพราะว่าสี่มากกว่าสามโอเคนะเพราะสามกระจอกสุดเลขสองคือเทพสุด โอเคนะ เขาเรียกอันติของไพ่คู่แล้วกันก็คือมีไพ่เหมือนกันสี่ใบครับผมนะโอเคนะผมนะประมาณนี้ถ้าใครงงก็ลองอ่านดูครับอืม ก็คือผมเล่นไพ่นะกับเพื่อนตอนมัธยมก็แบบอยากเล่นอีกนะก็เลยมาโหลดในนี่เล่นอ่ะขำๆครับแต่ว่าพอกูเล่นจริงๆแล้วแม่งโคตรเหี้ยเลยระบบแม่งจัดไพ่กูเหี้ยมาก ไอสัตว์ โคตรเหี้ยเลยกูตรงกูเล่นผมผมวันเนี้ยกูกูกลับมาด่าเกมล้วนๆเลยแบบแจกไพ่ได้เหี้ยมาก อันนี้อัดตอนหลังอัดคลิปนี่แบบไพ่อย่างเหี้ย อ่ะมาดูกูอัดคลิปดิ โอ้โหสามสี่ห้าโอ้โหไพ่โคตรเหี้ยเหี้ยมาก โอ้โหคู่เจ็ด อื้อหือยังไงดีเนี่ย กูผมว่าผมต้องผ่านก่อนนะไพ่ผมกระจอกมากครับโอ้โหคู่เค ต่ำๆขอต่ำๆคู่หกไอ้เหี้ย โอ้โหคู่แม่มกูยังไม่ได้ลงสักใบครับเออลืมบอกว่าวิธีจะชนะเกมนี้คือมึงต้องลงไพ่ให้หมดก่อนอันดับแรกคนแรกนะ โอ้โหคู่เคมึงให้กูลงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไพ่ผมสู้ไม่ไหวอะข้างหน้ามันเหี้ยเกินอะ คู่ห้า ลงคู่เจแล้วกูจะเอาเหี้ยสู้ต่อไปวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อะ สิบสามใบไพ่กูเหลือครบกูยังไม่ลงสักใบครับ ต่ำพ่อมึงดีคู่โอ้โห เฮ้ยใครได้จำสู้มาหน่อยดิ สู้หน่อยโอ้โหไม่มีใครสู้มาเลยที่นี่ ลงฟรีโอ้โหไพ่มันก็ไม่ได้ดีเลือดที่ไม่มีใครสู้เลย โอ้โห ไพ่กูกระจอกกระจอก โอ้เอ มันตองแน่ผมว่ามันตองแน่เหลือสามใบครับนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีตองครับปึ้งกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยไพ่แบบ ไพ่ผมมันกระจอกเกินอ่ะ คู่สิบผมว่าผมต้องสู้อะไรไม่งั้นผมแพ้แน่ ก็คือถ้าเกิดเราแพ้ครับเราจะกลายเป็นสลาฟสลาฟก็คือเหมือนเป็นทาสครับ เหี้ยนี่กูกูต้องสู้ละผมผมว่าผมไม่ได้ละ มีมีโอ้โหมีคู่ ไพ่มึงแม่งโคตรดีเลยเหี้ย กูต้องสู้แล้วไม่มีโอ้โห โอ้โห ผมแพ้แน่นอนครับ ยังไงก็แพ้ไม่ไหวนะดูดิไพ่พวกมึงโคตรสว่างเอ้มึงมีตองเกินทุกคนเลยเหี้ยเกมมึงก็แจกไพ่เหี้ยอะไรมึงเนี่ย มึงกันโอ้โหดูไพ่กู โอ้โห มึงดูไพ่กู กูเป็นสลาฟ ถ้าเกิดใครเป็นสลาฟครับอ่าเราจะต้องเอาไพ่ที่ดีสุดให้กับคิงส่วนคิงจะเอาไพ่ที่เหี้ยสุดให้กับเรานะ เรามีตองสี่ครับทุกคนครับตองสี่นี่คือไม้ตายของเราสุดๆแล้ว อือหือผมคู่สิบไปครับ โอ้โหคู่แหม่มเลยนะขอผ่านก่อนขอลงต่ำๆอ่ะ สี่ผมต้องไล่ไปเรื่อยๆนะแปด โอเคครับยังพอมีความหวังอยู่นะ ไม่ได้ละ เราต้องเก็บตองไว้ไม้ตายสุดท้ายนะ โอเค ผมว่าเราเราได้เป็นควีนนะ โอ้โห เราจะเล่นทั้งหมดสองตาครับผมสองตา แต่ผมอธิบายก็คือใครที่เป็นคิงอ่ะคือชนะในตาแรกรอบแรกอ่ะคุณสามารถเลือกไพ่สองใบให้กับสลาฟคือคนที่ลงไพ่หมดคนสุดท้ายนะ กูเสียเท่าไหร่เนี่ยเสียไปเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนครับใครเป็นควีนก็เหมือนเหมือนกับคิงครับแต่ว่าจะเหลือเลือกไพ่ได้ใบเดียวให้กับ ให้กับรองสลาฟอ่าเป็นรองทาสประมาณนี้ส่วนรองรองรองทาสก็จะเอาไพ่ที่ดีที่สุดให้กับควีน งงไหม ไม่งงนะ มึงเจอกูใหม่ไอ้สัตว์กูเกมเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแจกไพ่เหี้ยอะไรนะ กูมาเพื่อด่าล้วนๆเลยนะเกมเหี้ยเกมเหี้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอ่ะกูจะเข้าไปด่าในแอปด้วย <laughs> สุ่มได้แบบเหี้ยมากครับ อ่ะกูอ่ะกูจะดูดิกูจะเล่นกี่ตากูจะได้ไพ่แบบฟูฟูฟ่องอ่ะ ได้สามทุกตาเลย โอ้โห คู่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 อย่างเยอะเลยครับ อันนี้มีสามลงสามเพราะว่าสาม กูอยากลงคู่มากเลย กูกูขอชิงลงคู่ก่อนเลยเคเลยผ่านให้กูซะ เก็บไพ่ให้มึงอะ อย่าสู้ไอสัตว์เออผ่านไว้เก็บไพ่ไว้เยี่ยม คู่เราต่ำครับเนี่ยเลขสี่เลขห้าเลขหกแบบมันต่ำเกินอะ มาแปดแล้วไอ้เหี้ย ผมลงสิบไปก่อนผมพยายามจะแบบลงให้ไวที่สุดนะ ให้ขู่แบบเฮ้ยพลาดโอ้โหเหี้ยมาเอเลย ผมแยกเล่นไม่ได้ครับผมนะ ถ้าลงสองมาจะมีใครสู้กูไหมวะ เอาคนนี้กูใจใจกูได้ดิอย่าสู้กูเก็บไพ่มึงไว้ อย่าสู้โอเค คู่ห้าต่ำๆไป ไอ้ที่ไม่มีคู่โอเคครับ คู่หกผ่านผ่านสัตว์เฮ้ย เอาไงดีวะถ้าผมลงนี่ปุ๊บ เราวัดใจไหมวัดใจไหมวัดมันคิดว่ามันคิดว่าเอาเราอาจจะมีคู่สองได้ไหมกูเสี่ยงเลยอะ ผ่านผ่าน ผ่านผ่านผ่านอย่าสู้อย่าสู้อย่า อย่า อย่าสู้กู กูมีไพ่ไพ่กูกระจอกกูแค่ลงคู่ กูลงคู่ไพ่กูกระจอกแต่กูใช้เขาเรียกว่าความสามารถอะนะ มันคือความสามารถในการอ่านเกม เรามันต้องใช้อะดวงดวงสับอันแรกอะดวงอะสำคัญสุดเลยในเกมเฮียเนี่ยดวงรอมาคือเขาเรียกว่าเทคเทคเทคนิคในการแบบ อ่านใจหรือหรือเดาอะ คือไพ่เราอาจจะไม่ดีแต่เราลงลงลงแบบไอ้เชี่ยลงไพ่แบบมั่นใจมากแบบแต่ไพ่กูกระจอกเว้ย ไพ่เมื่อกี้ผมไม่ไม่ดีนะผมนะมีแต่คู่แล้วก็แบบคู่ต่ำๆด้วยตองก็ไม่มี แต่เราอาศัยแบบ คิดทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเฮ้ยเราเรามีไพ่ที่ดีนะ เออ <laughs> แต่ไพ่กูกระจอก อ่ะแล้วมาดูซิว่า ตอนเราเป็นคิงเนี่ยตอนพระราชาเราจะได้ไพ่ดีไหม แต่ส่วนมากที่ผมเล่นมานะไพ่กูเฮี้ยมากอันนี้คือไอดีรองครับไอดีหลักผมไม่ไม่กล้าเอามา ไม่กล้าเอามาเล่น กลัวเจ๊ง แต่ว่าแบบจิตวิทยาเราผมมันมันช่ำชองกว่าเรื่องเรื่องเรื่องการหลอกเนี่ยผมถนัดกว่านะ เดี๋ยวนะไพ่เราเราเลือกไพ่กูมันมันขี้ขยะอย่างนี้เนี่ยอ่ะถู ไม่กูเป็นคิงกูไม่มีสองเลยสองใหญ่สุดกูไม่มีสอง ไอ้เหี้ย ผมต้องลงขู่ไปแล้วแบบเอ้ยกูกินกูไพ่กูดีผมผมต้องลงไพ่สูงๆขู่ไปละ ไอ้เหี้ยรองรับ เดี๋ยว ผมผมปล่อยไอ้ควีนก่อนดีกว่าครับไพ่ผมมันมันกระจอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต่ำๆเถอะอย่าลงคู่โอเคครับ กูไม่มีสองสองเพราะอยู่ที่ไอ้เหี้ยควีนแน่เลยครับควีนกับรองรองสลาฟอ่ะต้องมีใครมีอ่ะ มีตองอ่ะไอ้เหี้ยควีนมีตองแน่กูว่านะ ให้กูปล่อย ให้กู อย่าอย่า ผ่านผ่านผ่านไหมผ่านไหม โอเคผ่านไหม กูลง A คู่ไว้เลยอะ ผ่านให้กู โอเคลงคู่เก้าคู่ไว้นะ คู่เจขอคู่เจได้ลงอะ ผ่านให้กูผ่านว่าละ โอ้โหสัตว์เลยดอกมันใหญ่กว่าครับเนี่ยมันมีดอกไอ้โพดำใหญ่นะ เราเป็น ถ้าผมได้ลงนี่นะผมเก็บตอง ถ้าเราแพ้นี่คือนี่ไงคู่สอง แสดงว่าสองอีบายอยู่ที่ไอ้เฮียรองสลับรองสลับครับ เชี่ยมีตองเหรอผมกลัวผมกลัวมีตองเลยสามใบอะถ้ามีมาลงตองพวกเราแพ้เลยนะ ตองสี่ ตองไหม โอเคไอสัตว์เกือบไปแล้วโอ้ย งืองี้เกือบไปเหี้ยโอ้ย โอ้โหมีคู่สองครับผมว่าแล้วไอ้เหี้ยต้องมีสอง ผมบอกแล้วถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนมันมันจะสนุกกว่านี้ครับเล่นกับเพื่อนอะ เพราะมันจะเกมมันจะไม่เร็วแบบนี้เราต้องมานั่งเรียงไพ่กันเออ แล้วก็แล้วก็เยอะๆให้มึงนี่มึงเป็นทาสกู เล่นกับเพื่อนจะสนุกมากครับ ลองดูลองดูครับ โอ้โห เป็นไง สองพันสองพัน มีห้องที่เงินเยอะกว่านี้ไหมเราจะขึ้น เดี๋ยวได้แล้ว เราไปห้องสองร้อยกว่า ก็คือเดิมพันเยอะขึ้นแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นแล้วก็เสียเยอะขึ้นนะ ลุ้นไพ่กันว่าจะเป็นยังไงตานี้ กูมีกูได้สามตลอดเลยเว้ย แต่ไพ่มันมันแบบดูดิสามสี่ห้าหกเจ็ด แบบไพ่มัน ตองก็ไม่มีครับหืมมึงลงกันแบบ แล้วกูจะโอ้เอาชนะไงวะเนี่ย ไม่มีไพ่พลิกสถานการณ์เลย กูลงขู่ไปเลย ลงขู่ไปเลยสิบเลยอะอย่าสู้กูให้กูลงเลย ผ่านให้กูผ่าน ผ่านข่วยเอ้ย มึงไพ่ดียังวะ โอ้โห ตำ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  ตำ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 หืมต่ำ เนี่ยกูจะสู้ดีไหมเนี่ยผมขอผ่านก่อนครับ ไอเชี่ยนี่ไพ่บอกว่ามันเก็บตองไว้สุดท้ายจากจากดูจากการลงแล้วผมว่ามันน่าจะมี ไม่มีตองเว้ย เก็บคู่ไว้เหรอวะ ไอ้เหี้ยเหลือสิบใบเจ็ดใบสามใบ มีสองด้วย มีใครมีตองไหมหรือสองสองดำไหมลงลงดิ ลงคู่แน่เลย กูว่าละ ผมผมว่าผมขู่ไปก่อน ลงคู่ไปก่อน อ่ะเราต้องต่ำไปเราเหลือแต่ไพ่เดี่ยวครับถ้าใครลงคู่มาเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มีแต่ไพ่คู่ อย่าสู้กู ให้กู อย่ามีสอง อย่าลง ปล่อยให้กู อีดอกโอ้โหไอสัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้ที่แยกคู่เล่นเลยนะ จบละกูแพ้ละไอ้เหี้ยนั่นนะไอ้เหี้ยเนี่ยมีคู่ น่าจะมีคู่เพียบเลยนะ นั่นไงลงมาเรื่อยครับ ดูเรียบร้อยกูสลาฟเลย คู่มากูว่าแล้วไอ้เหี้ยผมไอ้เหี้ย คุย เราไพ่ที่ดีที่สุดให้กับอันนั้นไปครับ แล้วเรา แล้วไพ่กูมันกระจอกกระจอกโอ้โหไอ้เหี้ยให้ไพ่เหี้ยอะไรกูเนี่ย ระบบมันก็ดูดิผมมีตัวอักษรภาษาอังกฤษสามตัว คือตัวอักษรภาษาอังกฤษถือว่าเป็นไพ่ที่ดีครับผมนะเพราะมันแบบอยู่ระดับค่อนข้างสูงนะติด top top เลย ไอ้เหี้ยกูแบบดูไพ่กูขยะมากอีเกมเหี้ย กูสละตอนนี้ผมแพ้แพ้แน่ๆครับไม่มีโอกาสชนะเลยนะ เพราะไพ่เราต่ำทั้งนั้นครับไพ่ตองไม่มีไม่มีไพ่พลิกสถานการณ์เลย เยี่ยมไปเลย ทุกคนครับตอนนี้เราไม่มีตังค์เล่นแล้วครับตังค์ผม <laughs> ตังค์เราไม่พอครับ เรารับคุกกี้ครับ <laughs> ผมเราไม่มีตังค์แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผู้หญิงหน้าไหนกูจะด่าให้หมดอะ ที่มันได้ไพ่ดี เอ้ยไพ่ค่อนข้างสวยนะเนี่ย ไม่แย่นะ ดีอยู่นะ แต่พวกมึงรีบลงกันจังวะ กูเอาดิเอาดิเห็นมึงสู้กูสู้บ้าง คู่แม่มึงจะสู้อีกเหรอ เก็บไพ่ไปดีกว่าน้องสาว ลงสี่ไป ค่อยๆไล่ไปครับแล้วลงตองตองตองผมว่า ถ้ามึงมีตอง A กับตองสองอ่ะคือมึงจะเหี้ยมากเลยเพราะว่า ไพ่ที่จะสามารถชนะตอง K ได้คือตอง A กับตองสองนะตอง A นั่นแหละครับ เอาดิเอาดิ สู้ขัดใจกูอะ ลงสองคู่ไป เอาดิ เอาดิมีใครจะสู้กูไหมล่ะ คือผมจะเอาตองเคลงตอนสุดท้ายนะมันจะได้ได้โบนัสเปล่าวะ ไม่ได้วะคู่หนึ่ง เอามาแล้วลงลงนั่นก่อน ผมไม่แน่ใจว่าห้องที่มันแบบ ผ่าน <laughs> ถ้าลงตองตองในตาสุดท้ายเราจะได้คูณ อันนี้มันได้ อ๋อนี่ครับ คูณสองจากการทิ้งสองโพดำและตองอ๋ออันนี้คือต้องเป็น ต้องรอบต่อไปครับถึงจะได้ งงไหมถ้าคือถ้าเกิดเราลงตองตองในตอนจบเกมแบบลงปุ๊บไพ่แล้วหมดพอดีเราก็จะได้เงินเพิ่มครับเป็นคูณเห็นไหมนะคูณสองครับอ่ะประมาณนี้ ตอนนี้ผมว่าตอนนี้ผมว่ามาดีนะ รอดูตรงกูเป็นคิงดูไพ่กู กูต้องการไพ่ที่มีภาษาอังกฤษเยอะๆกับเลขสองกับเลขสองเท่านั้นแหละ ที่กลัวลมขึ้นมากกว่า อาร์ วี กันนะไอเกมไพ่เหี้ยน่ะ คำหยาบล้วนๆครับต้นคลิปผมจะขึ้นว่าคำหยาบล้วนๆเด็กและสตรีมีครรภ์ ไม่ควรเกา เดี๋ยวลาม อืม ถ้ากูคู่สีให้มัน ผมว่าที่มีตองสี่แน่ครับ เอาออฟไลน์เฉยเลย คืออะไรไพ่ไม่ดีกดออกเลยเหรอ เฮ้ยที่ไพ่ผมดีนะมีตองเคตองสองคู่เจ คือดีเลยล่ะ แต่ขอผ่านก่อนแล้วกัน ออฟไลน์เฉยเลย อ่าเยี่ยม มึงจะเอากูเหรออีดอกมึงจะเอากูเหรอ มึงจะเอากับกูเหรอมึงจะเอากับกูเหรอไปชันนีแล้วอย่ามาห้าว อย่ามาห้าวเป็นชะนีแล้วอย่ามาห้าว แล้วก็ลองตองสองไป แล้วก็จะได้คูณครับปึ้ง คูณคูณคูณหกพวกมึงจนมึงจนแน่เจอกูอะ โอ้ตานี้ไพ่นี่มันต้องอย่างนี้สิไพ่กูตั้งแต่เล่นมาเนี่ยอีแค่กี่ตาเนี่ย อืมไอ้ที่นี่ออฟไลน์น่าไพ่น่าจะเฮี้ยจัดเลยครับ โอ้มีตองเอด้วย คูณเจ็ดแล้วคูณกันไปยิ่งคูณเยอะกูยิ่งรวยนะ คูณไปคูณไปคูณไปต้องมีคนล้มละล้มละลายแน่ๆ ตองมาตองปุ๊บไม่มีตอง <laughs>
ได้เป็นควีนแล้วจ้า
ได้ไปควีนแล้วจ้า โอ้ร่ำรวยล้มละลาย ไอ้ <laughs> ไอ้ที่ล้มละลายเลยครับ ได้มาพันแปดนะ อ่ะโอเคครับ อีกสักตาไหมก่อนไป โอเคพอละพอละเดี๋ยวมันจะจบคลิปไม่สวยตั้งแต่ตั้งแต่เล่นมาไพ่ตานี่คือดีที่สุดนะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบก็ไปโหลดไปเล่นขำๆได้เขาไม่จ่ายกูนะถ้าจ่ายกู ก็คงด่ากูยับด่าเก็บไปขนาดเนี้ย ก็ไพ่มันเหี้ยจริงอะตอนเล่นอะ ครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันพูดไปงั้นแหละครับพวกมึงไม่กดแชร์อยู่แล้วล่ะแล้วกดไลค์ไม่กดครับดูเฉยๆกูเข้าใจพวกกูก็ทำนะเวลาดูคนอื่นแล้วชอบแต่กูก็ไม่กดเพราะขี้เกียจ นะดังนั้นคนอื่นจะไม่กดถูกใจคลิปผมไม่ใช่คลิปผมผมก็ไม่แปลกใจนะเพราะกูก็ทำนิสัยพวกมึงแหละ <laughs> ก็พูดกันตรงๆไงไอ้สัส <laughs> ครับก็ถ้าใจดีก็กดได้กันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ